หนึ่งนะครับคุณภาสิทธิ์เมื่อวานนี้คุณบอย โกสิยพงษ์นะครับผู้บริหารค่าย Love Is ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook กรณีความเดือดร้อนของชาวนา โดยระบุว่าต้องการจะช่วยเหลือชาวนาโดยจัดคอนเสิร์ต และก็ระบุว่าเป็นความคิดริเริ่มของคุณโจจิรายุทธวัฒนศิลป์หรือโจนูโวเพื่อจะนำรายได้มาช่วยชาวนาที่กำลังเดือดร้อน ซึ่งก็จะจัดเป็นคอนเสิร์ตเสริมกระดูกสันหลังให้กับชาวนา โดยยืนยันเนี่ยนะครับว่าจะเป็นการทำเพื่อจะช่วยเหลือชาวนาอย่างแท้จริง โดยข้อความเนี่ยระบุนะครับว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตจากไอเดียของคุณจิรายุทธวัฒนศิลป์เพื่อนำรายได้ทั้งหมดให้ชาวนาที่กำลังเดือดร้อน ไม่ได้คิดว่าสามารถช่วยเหลือทั้งหมดได้แต่จะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคนร่วมชาติเพื่อช่วยพี่น้องชาวนาผู้ที่ปลูกข้าวให้พวกเรากินกัน โปรดติดตามและสนับสนุนโครงการนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร นี่เป็นคุณบอย โกสิยพงษ์นะครับ อ่ะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับเรื่องใหญ่เพราะยังไม่เห็นเค้าลางเช่นเดียวกันนะครับว่าจะเอาเงินอย่างไหนอย่างไรมาจ่ายชาวนาในท่ามกลางสถานการณ์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุ